อ้าวคุณตก
ยังไงครับวันนี้ยังไงฮะอันนี้ยังไงฮะ
ยังไงครับ จะซื้อของมา
บุกบุกถึงรถเลย
ไปซื้อของมาไป
บุกแบบ
สวัสดีค่ะทุกคน
ซื้อของมาไปซื้อของมา
วันนี้เราจะมาตีกอล์ฟกิจกรรม one day ของเรา รองเท้า รองเท้าเฮ้ยถุงเท้าคุโรมิสั่งมาจากชีอิน
ม่วงไปไหนก่อน <laughs> ประเด็นคือม่วงไปไหนก่อนตรงนี้
เดี๋ยวจะหาว่าแต่งตัวไม่สวย อุ้ยแว่นตาเหมือนกันกับรำคาญ เดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานคนนั้นเขายัง
สวัสดีจ้า
เออเดี๋ยววันนี้เราจะมี หน้าใหม่
ป้าเอาไข่มาเหรอ
อะ
ไปต้องไปแวะซื้อลูกกอล์ฟเพราะว่าวันนั้นไปบาดเจ็บจากไพเฮิร์ตมาหลายลูก
เหมือนแผงไข่เลย
ก็เลยเขาก็เลยจะลงมา จัดแจง มีของฉันไหม
เอา
อยู่ที่สนามกอล์ฟคาสคาตา เป็นงานกอล์ฟที่หารายได้นะคะ ของสถาบันจิตสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง กับสมาคมจิตวิทยาความมั่นคงนะคะ ทุกปีเราก็จัดกอล์ฟไปปีหนึ่งครั้งแล้วเราก็แค่ช่วยจัดแต่เรามี organize กอล์ฟด้วย นี่ ค่าปิดสนามนะ ก็แยกต่างหากกับค่าแคดดี้กับค่ารถกอล์ฟนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นก็จะมีรถกอล์ฟอยู่ประมาณหลายเป็นเป็นเยอะๆเป็นร้อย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 คันเลยอะตรงนี้นะ เราก็รับมาแล้วนี่ scorecard วันนี้เพื่อนเราหายไปสองหน่วยเราก็จะหาตัวแทนซึ่งมาแล้ว แต่ว่าตัวยืนไปยืนอยู่นู่นแล้ว ตัวยืนแบบพอถ่าย vlog ไม่สนใจแล้ว ตัวยืนบอกว่าอะไรไม่รู้แล้วก็ไม่มาด้วย ตัวยืนจะไปจัดการ ก็อันนี้เวลาเข้ามาถึงค่ะ ก็จะมีจ่ายตังค์หน้างาน หรือว่าก็จะโอนมาก่อนอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่มานั่ง หล่อๆ นี่นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่นี่นี่ พอจะขายก็หายตัวไป
อ๋อคิว กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ชอบเดี๋ยวนี้ชอบโดนดุอ่ะ ชอบแบบ <laughs> ชอบแบบไม่ช่วยอ่ะชอบไล่ออกไล่ออก
กำลังหาเขาก็ถามว่าเขาลงล้วนไหนเขาซื้อมาชื่อคนนี้
แล้วเรารู้เหรอ
ไม่รู้
แหละแล้วเราช่วย
ก็ช่วยเขาหาว่าเผื่อมีชื่อที่ตรงกัน
เนี่ยอันเนี้ย
กำลังช่วยพี่เขาหาอยู่ปรากฏว่าไม่ตรงแล้วเขาก็บอกว่าเป็น วี ไอ พี ด้วย
เออ วี ไอ พี ห้าหมื่นนะคะ ธรรมดาสามหมื่นห้าไม่ทราบว่าวันนี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่คะ
แต่ระดับ วี ไอ พี แน่นอน
นี่ขิงซะหน่อย
นั่นแน่ ไม่น่าใช่
ไม่ใช่
ถ้า วี พี ได้ตีห้าคนนะคะ ธรรมดาเราสี่คนว่าเรามีสี่คนแปลว่า
ได้
แต่ไม่ควรธรรมดา
แต่กูเรามีสามอ่ะ
ว่าเรามีสามเราก็จ่ายธรรมดาเหมือนกัน อีกคนหนึ่งเราก็จะให้เราอุตส่าห์ชวนตากล้องมาตี
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
แน่ไม่เป็นไร เพราะไอ้ไอ้ถุงที่อยู่เนี่ยก็ถุงมือใหม่เหมือนกันว่ามันมาตีกับเรา ก็เดี๋ยวมาดูถ้วยดีกว่า เฮ้ยเราลืมให้ดูอันนี้เราอันนี้มาดูเองของที่ระลึกให้ดูถ้วยก่อน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วของมาใกล้ว่ารถตัดหญ้าก็จะไม่สนใจใคร
นี่มาแล้ว
อันนี้เวลาเรา เราได้ของที่ระลึกค่ะมีอะไรคะพี่ทิว
แจกหมวกครับ
เออแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็มี พี่มาร์คพี่มาร์ค
เออเรามีอะไรอีกมีอะไรอีก
พี่มาร์คแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละสุภาพโอสถ
เออหน้าตาคุ้นๆภาพสดอ่ะ
สุภาพโอสถอันนี้อันนี้คุ้นๆอันนี้ บ้านใกล้เรือนเคียง Black Sesame Oil Light Brand
อันนี้เป็นเพื่อนรักของเขาเองอ่ะคิดถึงเพื่อนจังเลยคราวนี้เพื่อนไม่มาจะทำยังไง
แต่มีหน้าเต็มอยู่ก็ถือว่าโอเค
เพื่อนไม่มาคิดถึงเพื่อนจังเลย อันนี้เป็นเพื่อนรักในการจัดกอล์ฟบังเอิญว่าเดินทางไปต่างประเทศเราก็เลยว่าจะเอาเพื่อนเนี่ย
เราก็บูชาลูกเขาแทน
เราก็เลยจะเอาเพื่อนไปตีกอล์ฟกับเราด้วยนะคะ
แปลกๆนะเอารูปไปเนี่ย
มาก
คิดถึงคิดถึง อ่ะถ้วยวันนี้เรามีรางวัล มีไฟ A B C ไฟ Lady โลกอโนเนสลูฟี่นี่ น้อง หมูเด้ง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 
ทัน จะเป็นก๊อปที่ทันเหตุการณ์
นี่เนี่ยหมูเด้งหมูเด้งแน่ นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวมีอาหารกลางวันวันนี้ expect นักกอล์ฟเราการันตีไว้ที่สามร้อยคน
ถึงไหมถึงไหม
น่าจะถึง
เกินไหมเกินไหม
อาจจะอาจจะไม่เกิน
น่
ถ้าเกินเนาะคิดอีกราคาหนึ่ง
ใช่ใช่
อันเนี้ยการันตีไว้ก็ทำให้เราอุ่นใจว่าเราจะมีอะไรกินสามร้อยไม่โดนด่าแน่นอนนะคะ
เมนูเราคัดเลือกมาอย่างดี
คราวนี้เออสปอนเซอร์ hole in one เป็น
ทองคำทองคำ
ทองคำ สองสลึงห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 ึงถ้าเกิดไม่แตกจะมาจับรางวัลตอนเย็นอ๋อลืมบอกไปคาสต้ามีสี่คอร์สนะคะ A B C D ใช่
ไม่ไม่อึดอัดแน่นอนตีกระจายกันไป
ใช่เขาจะเขาจะออก B
A C กับ B D ป่ะใช่
จำไม่ได้
ใช่
เขาจะไม่ได้ออกไล่ A B C D เพราะบอกว่าถ้า
ใช่
A B มันง่ายไป C D ก็ยากไปเขาก็เลยมาจับเหมือนกับว่า
เออ
A D
A C
A C B D อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในสนามโดยที่อาจจะไม่มีเราอาจจะเป็นแป้งและช่างภาพไป ไปค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ไปรับแขกก่อน
อันนี้ก็อันนี้ <laughs> คนนี้ คนนี้ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมก๊วนนะคะของสจวสิบเก้าชื่ออะไรคะ
มาริโอครับ
ชื่อมาริโอนะคะ
มาติดหล่อซะแล้ว
เบเวอร์
เมาเลย
ไม่ทราบว่าธุรกิจของคุณคืออะไรคะ
ตอนนี้เป็นยามบางแห่งอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมธุรกิจของเขาที่ชื่อเซฟโซนนะคะ คุณพร้อมใช่ไหมคะ
คิดว่า
ดูจากหมวกค่ะก้มหัวลงค่ะเน่ กวนเราไม่เป็นรองใครไป จำจุด
ทุกคนสนามกอล์ฟคาสกาต้าคือเขาเสริมส่งเสริมความเป็นไทยเหมือนอารมณ์สินค้าโอท็อป
เฮ้ย ขนมไทยเหรอ
ขนมไทย อันนี้ไข่ อันนี้จะเป็นไข่เยี่ยวม้า มีหลายสีหน่อย นี่ไข่เยี่ยวม้าแผงละสี่แผงละสี่ร้อย ก็อุดหนุนได้ค่ะ เอ๊ะสนามกอล์ฟหรือว่าปิงปอง เออเลิศนะเขาส่งเสริมความเป็นไทยแล้วก็ส่งเสริม
อาหารนักกอล์ฟที่ฉันเลือกเอง ฉันเลือกไก่กะเพรากับข้าวหมูแดงเดี๋ยวมีประเด็นว่า ฉันไปอิสลามกินไม่ได้เราก็เลยเราก็เลยดูแลอิสลามด้วยนะคะดูนะพี่น้องมุสลิมว่ามีทั้งไก่ทั้งหมูคุณเลือก
เดี๋ยว วันนั้นเรา เราเลือกกะเพราไก่ใช่ไหม
เราเลือกกะเพราไก่กับข้าวหมูแดงไม่ใช่ข้าวหมูเด้ง พอทานข้าวตรงนี้เสร็จก็ลดความอ้วนอยู่เลยกินแต่ข้าวเปล่ากินข้าวจากบ้านแล้วแต่เดี๋ยวเสียสิทธิ์ <laughs> กินได้นะเขาบอกไว้ อันนี้เป็นน้องคุโรมิที่ลูกเห็บเห่าของดาดานะคะได้ให้วันเกิดนะคะในอายุสี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มีเขาขึ้นมา น่ารักขึ้นเยอะเลย
นี่คุมโทนมากนี่ม่วงทั้งตัวเลยเนี่ย
โอ้แน่นอน
อะไรคะน่ารักออก
นี่คุมโทนมากเลยเนี่ย
ถุงเท้า
น่ารักออกอื้อหือ
<laughs>
control นั้น
น่ารักออกมาว่าเราได้ยังไง
ทุกทีก็ทุกทีสนามมาเละเทะก็ไม่ได้ค่อยแต่งตัวสวยอะ <laughs> สนามเนี่ยตีมาหน้าฝนตลอดเละเทะกลับบ้านตลอดอันนั้นทำอะไรคะน่ะ
เออเยี่ยมเว้ย
เฮ้ยจะข้ามไหมอ่ะไปตรงนั้นน่ะ
ข้ามไหมอ่ะ
ไม่ข้าม
นั่นไงตกเลย
อ้าวแดก
ฝาหนึ่งฝา
เอามา
ฝาไปไปกินเลยไปกินไป
ตีไปซ้ายเกินไปเพราะตีตรง <laughs> เล็งไปทางนั้นทุกทีไปขวาค่ะทุกคน
ใช่ ปีใหม่ได้ไหมอ่ะมันนี้แก่นอ่ะ
ถ้ามูนิแกไม่จำกัดไง
ไม่ไม่เอาเหนื่อยไปตีฝั่งนู้น ทำอะไรให้มันยากชีวิต ตกน้ำไปไป drop ข้างหน้านะ ไม่ต้องมา drop ตรงที่ตกนะมึงไปนู่นเลย
นู่นเลยดับ ร้อยห้าสิบเลย
ไหนหน้ากีน
น่ากิน
เฮ้ยเราเราทำของไทยเฮ้ยมัน drop ที่ร้อยห้าสิบเว้ย
ก็จะ drop ร้อยห้าสิบนั่นแหละ
นี่ ค่ะ สวยค่ะ
เนี่ยแล้ว
มีวอร์มมีวอร์ม
วันนี้เรามาเยี่ยมเรามา home เขานะคะ Home I am the greatest เขา เปล่า
พี่ดาดู
เออ
เรียกให้ดู
เหมือนเรียกให้กูดูด้วยค่ะ โอเคต้องจับตาดู นี่นี่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งภาพติดตาไอปอน กูรอฟังทีเดียว นี่แน่เป็นไง เป็นไง
เรียบ โอ้พอดีเลยวิ่งไปหาพอดีเลยอะ
เราจะลืมตักสาย
ข้ามไหม
<laughs> น้ำกระจาย
เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวไปไป drop ด้วยกันเพื่อน
แม่ดู
น้ำกระ
ว่าลงน้ำเหมือนกัน
แก้ตัวแก้ตัว เอาลูกมา
เฮ้ยมึงจะเหนื่อยทำไม ลูกสองกระสอบมึงไป drop ตรงนู้น
เราเราไปติดตามมันได้ไงเนี่ย เราล่วงมาสอง
วอร์มแล้วมันน่า เร็วมาก
ผลประกอบการหลุมแรกเป็นไงบ้างครับ
น่าจะมีแปดอะ แปด แปด เพราะว่าโดนไปหลายพัน จะบอกว่า
เข้าเป้าน้องอ่ะ
กรีนน่ากลัวมากเป็นกรีนแบบ
เร็วมาก
เร็วมาก <laughs> ไม่ใช่เร็วว่าเร็วมากทีนี้ผมถึงนู่นเลยค่ะคุณมาน่ากลัวจริงแล้วอันนี้เขามาไล่เราแล้วค่ะ
ค่ะเราต้อง
ตายห่าแล้ว
ไป
รีบไปแล้วค่ะเขาจี้ก้นเราแล้ว
จะทำไม สองอันนี้อีกแค่หนึ่งมันมีใช่ไหม
ใช่
เออ
แคดดี้แม่งบวกให้กูเยอะเหลือเกิน
มีคนตีไม่ดีหนึ่งคนค่ะกูเอง
นี่เป็น
ไม่นับไม่นับไม่นับ
นี่เป็นช็อตระเบิดทรายครับ
กลัวโดนหน้า
สอดช็อตระเบิดทรายของดาดาจังหวะนี้
ใช่จังหวะนี้ดูแย่มากเลยนะคะ
เออ
กลัวโดนหน้า วันนี้จะมาดูถุงกอล์ฟของดาดาค่ะ ดู outfit ก่อนอันนี้น้องให้มาจากน้องแคนดี้นะคะ แต่รองเท้าซื้อเอง แล้วก็ถุงนี้ค่ะ ทั้งชุดนี้นะคะ ออกเงินซื้อเองแค่อันนี้อันเดียว แน่ๆที่เหลือเราก็ได้สปอนเซอร์มา ถุงที่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ว่าเขาเขียน Ultimate น้าบอกว่าน้าซื้อให้บอกว่ามันความว่าสุดยอด และที่ดูฝีมือที่ผ่านมา ในนี้มีอะไร มีผ้าเช็ด
อืม
นี่อันนี้มีทีจะบอกว่าทีอีเนี่ยแพงมากเลยนะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยเขาเรียกเหมือนกับมาตินี่ทีทีสั้นทียาวนะคะ
อือฮึ
เอ้ยนี่ไม่ทียาวนี่พี่ทีอย่างนี้นะ มันจะเพิ่มระยะประมาณสักสิบหลาเขาว่างั้น แล้วมันราคาแพงมากถุงหนึ่งมีอยู่ห้าอัน ประมาณสามร้อยกว่าบาท
อือฮึ
โดน โดนไปนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูอันนี้มี rain cover พกมาทีไรฝนไม่เคยตก เมื่อเราไม่พกมาปั๊บวันนั้นฝนตกทันที เก่ามาก ในนี้ก็ลูกกอล์ฟไม่มีแล้วหมด วันนี้เราจะใช้ด้วยความถนอม มีไม่มี เฮ้ยเป็นนักกอล์ฟที่ไม่มีของข้างในเลยเหรอวะ เฮ้ยไม่ได้ดิ ต้องมีของนิดนึงดิวะ
เอาออกได้ไหม
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวจะดูว่าข้างในมีอะไร อ๋อ นี่ค่ะ มีพัด
พาร์ท
ธนาคารพาณิชย์ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยพี่ถือไว้เร็วหาถึงรู้จังเรามีพัด พัดไล่ดอกไม้นะคะ หมดแล้วลูกเนี่ยในท้องมีแค่เนี้ย
โทนเดียวกันเลยโทนม่วง
ไม่มีอะไร
นี่เดียวกันเลย
แล้วก็อันนี้เป็นชุด ที เอ็กซ์ จี ที่เขาเทียบว่าเป็นรถเฟอร์รารี่นะ แต่ฝีมือเนี่ย ก็เป็นพวกซูซูกิเหมือนเดิม พัตเตอร์ได้มาฟรี นี่ เป็น grip แบบ super stroke เขาจะหนาขึ้นนี่เขาฮิตแบบนี้นะ อันนี้พี่ทิวก็สปอนเซอร์มาให้ ตอนนี้หน้าตาเหมือนฮิปโปไม่น่าเหมือนหมูเด้งปะเออเนี่ย อันนี้ก็ได้มาอีกทีหนึ่งงั้นเนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงนี้
ขายผิดแล้วค่ะ
เออใส่เพียงไม่ใส่เอง ใส่ผิดอีก อันนี้ก็สปอนเซอร์มาเหมือนกัน Callaway Rogue นี่ให้ดู <laughs> ว้าย นี่ บอกว่าก่อนที่จะไปซื้อชุดกอล์ฟควรจะไป fitting ก่อนไม่เคย เราได้มาเลย เราปรับตามไม้ ไม่มีอะไรพิเศษเลยอ่ะ อ๋อมีอันนี้พิเศษมีห้าแปดอันนึง ห้าแปดนี้ก็ไว้สำหรับชิปโด่งนะคะ ลายธงชาติอันนี้ จบถุงกอล์ฟน่ารักน่ารัก ไปต่อ ไปค่ะ
เปิดก่อนเลยเหรอเนี่ย
อ่ะ นี่
โอเค
โอ้ เห็นนะเห็นนะเงียบแล้วเงียบแล้วมันจะตีดีไง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตีเสร็จแล้ว
หน้าใสจะตีเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอ ขอมาเล่ารายละเอียดของที่นี่สักหน่อย ที่เนี่ย ผมเพิ่งเคยมาตีครั้งแรก เพราะว่ามันมันใกล้กรุงเทพ เราก็เลยไม่ค่อยได้มาตีตรงนี้เท่าไหร่
ใกล้ใกล้ใกล้หรืออะไร
ใกล้ ใกล้ ใกล้มาก ใกล้มาก ที่นี่นะครับ ความพิเศษของที่นี่คือเขามีสี่คอร์สครับ A B C D สนามกว้างใหญ่ บรรยากาศดี หญ้าดี กรีนดีครับ น้ำเยอะ ต้นไม้สวย คือตีไปครบรสแน่นอนครับ งานวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อบอุ่นอุ่นหนาฝาข้าง
ชุลมุนนิดหน่อย แต่ก็สนุกสนานครับ เพราะว่ามันก็จะมีแต่บรรดาพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็คนรู้จักกันทั้งนั้นครับ มา ก็เหมือนงานเลี้ยงเลี้ยงรุ่นนะครับ แต่ว่าเลี้ยงรุ่นเราเลี้ยงกันกลางวันบ้าง มีกิจกรรมแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่งานเลี้ยงครับ ก็วันนี้ ก็แค่นี้นะ ก่อนจะไปนะครับ ฝาก <laughs> กดเฮ้ยเดี๋ยวตัดออกมาหนึ่งสอง
แล้วพร้อมกันเลยนะหนูกับพี่ปองอ่ะ
หนึ่งเออ
แล้วก็ชูมือสวนมา
เออ ก่อนก่อนแยกกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะครับ
ซี พี โอ ซี พี โอ ค่ะ เย่อยู่ค่ะ ขอบพระคุณพี่ดุดมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัลให้กับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และต่อมาค่ะขับรางวัล Overall Low Net นะคะคอร์ส เอ ดี ของเราค่ะสำหรับท่านที่ทำคะแนน Net Score ได้น้อยที่สุด พ้นศิษย์เก่าดีเด่นค่ะ ทีมนายอภิสิทธิ์อ่ะโตน่า อ่ะโตน่าค่ะ ทีมนายอภิสิทธิ์ศิษย์เก่าดีเด่น อ่ะโอเคเดี๋ยวให้นายพาไปนะคะ ต่อมาค่ะได้แก่ทีม Mitsubishi Motor ค่ะ อ่ะอยู่ตรงนี้เลย ต่อมาค่ะได้แก่ทีมสยามกลการ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะทีมนกหัวขวาน หกสิบเอ็ด ค่ะ นายน่ารักมากนะคะ ค่ะต่อมาจะเป็นชนะเลิศนะคะ Flight A ของเราค่ะ ผลคะแนนดังนี้เอา สามสิบเก้า in สามสิบเก้า gross เจ็ดสิบหก แฮนดิแคปแปด super par สี่สิบ ท่านที่ได้ชนะเลิศ Flight A ได้แก่คุณทัชพลปิ่นทองกับทีมทิติเวชสองค่ะ
โลถ้วยหน่อยถ้วยหน่อยถ้วยหน่อย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ